บิ๊กสมพร เผยแผนสนามแข่ง วอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หากไทยเป็นเจ้าภาพ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเผยตอนนี้ไทยเจอปัญหาจัดลูกยางหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า แบบโผสังเวียนแข่งขันไว้ สอง รูปแบบ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ยังอยู่ในระหว่างที่ เอฟ ไอ วี บี ประกาศประเทศเจ้าภาพโดยสื่อต่างประเทศต่างรายงานว่าประเทศไทยมีโอกาสสูงที่จะได้รับหน้าที่จัดการแข่งขัน ล่าสุดนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตอนนี้ยังต้องรอการพูดคุยกับทางรัฐบาลการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ให้เสร็จเพราะต้องใช้งบประมาณที่สูงเบื้องต้นอยู่ที่ หกร้อย ล้านบาทซึ่งถือเป็นเรื่องเร่งด่วนก็เลยกำหนด deadline มาแล้วทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตสอบถามถึงสนามที่จะใช้แข่งขันหากมีการเลือกให้ไทยเป็นเจ้าภาพโดยมีสองทางเลือกตัวเลือกแรกมีสี่จังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ตนครราชสีมา กรุงเทพมหานครใช้รอบชิงชนะเลิศตัวเลือกสองมีสองจังหวัดนครราชสีมา กรุงเทพมหานครใช้รอบชิงชนะเลิศ